ถ่ายยังครับถ่ายยังครับ
มาแล้วครับ
ถ่ายแล้วเหรอครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เราชาวบ้านสอเพชรกันยามาแล้วครับ วันนี้อีเลเคคา unbox ครับผมแกะกล่องจ้านี่ครับ ข้างๆผมน้องเมฆครับ
สวัสดีครับ
ฉายาเมฆหมอผี
หมอผี
อ่ะเห็นกันแล้ว นี่คือไมค์กลองชุดจาก SE Electronics ครับผม เดี๋ยวเราจะมา unbox กัน
แกะกันดีกว่าพี่ฮิตมา
นะ <laughs> เอาอีกแล้วบ้านตั้งเบลเลอร์ ไม่มีคัตเตอร์ได้ไง ตอนนี้ใช้หัวกระเดื่องแกะแล้ว
ส่งเข้าไปอ่า
เหมือนพวกกล่องปืนอ่ะ พวกกล่องปืน
เออกล่องปืน
เอส อี เนี่ยเรามาดูข้างในกันดีกว่า
เปิดเลยเปิดเลยแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า มีคู่มือครับ มีคู่มือ มีคู่มือมาให้มีสติกเกอร์
อ่า
มีผงโนริสาหร่าย
ไม่ใช่
กันชื้น
กันชื้น
กระเทือน ดูทีละตัวเลย อยากดูตัวไหนก่อน วี เซเว่น เอ็กซ์ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ รูปลักษณ์เป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้
สวย เป็นเงา
หน้าตาเหมือน วี เจ็ด ธรรมดาไหม
หน้าตาเหมือนกันเลย
เหมือนเหมือนวิเจ็ตธรรมดา
อ๋อจะเป็น Instrument
ใช่ เจ้า
ใช่
วี เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ย มันจะรับ pressure level ได้สูงกว่า เพราะว่าเอาไว้จ่อพวก instrument อ่า จะได้สูงกว่า วี เจ็ด ธรรมดา จากที่อ่านคู่มือเมื่อกี้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
วีคิกพี่
V-Kick
อืม
มันคือไมค์กระเดื่องครับ แต่มันผมเห็นความพิเศษของมันคือข้างหลังเนี่ยฮะ เดี๋ยวอ่ะกล้องหน้าดูก่อน
โอเคอ่ะ
นี่ข้างหลัง
กล้องบนเหรอ
ข้างหลังต้องเอาตากล้อง insert ด้วยไหม ปั๊บเขาให้
เขาตั้งกล้องบนเพราะเขาไม่ต้อง insert ขี้เกียจ
ให้คนตัดมาได้ทำงานไง
โอ้ยขี้เกียจขี้เกียจ
มาดู V-Kick ครับผมข้างหลังที่ผมว่ามันมีมันมีความพิเศษนะผมขออ่านคู่มือประกอบไปด้วย มันมีเอ่อสวิตช์ใช้เปลี่ยนฟังก์ชันของเขาครับ มีคลาสสิกกับ modern มันคือสวิตช์ใช้สำหรับเปลี่ยน character
อี คิว
อ่าของของตัวไมค์นี้ ถ้าเกิดเป็นคลาสสิก ก็คือจะได้ sound แบบตัวคลาสสิกแบบ high ไม่จัดมาก เน้นความอุ่น อย่างที่เขาบอกนะ เน้นความอุ่น เน้นความ punch อ่าส่วนถ้าเราสวิตช์เป็น modern อันนี้คือพูดถึงสวิตช์ด้านซ้ายของเขาก่อนนะ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น modern มันคือการ เอากลางออก scoop scoop กลางออก แล้วก็เพิ่ม low end เพิ่ม high แล้วก็ต่อด้วยสวิตช์ทางด้านขวา สวิตช์ทางด้านขวา มีคลาสสิกกับ modern เหมือนกัน อันนี้เป็นอ่าเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของด้าน high ไปเดี๋ยวขอดูอีกหน้าหนึ่งก่อนอ่านี่มันเป็นเรื่องของการ boost high ครับ ด้านขวาคือมันจะทำให้ high ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือพอเป็นคลาสสิกเนี่ยตั้งแต่
เหมือนเหมือนจะยกไฮขึ้นมาหน่อย
อ่ายก high ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ลงไปตั้งแต่ ห้าเค ลงไปก็
ใช่
อ่า slope ลงเลยนะ
จะเป็นเหมือนสสกู๊ปกลางลงนิด
ส่วนพอเป็น modern ปุ๊บโอ้ high จัดเลยไปยัน ยี่สิบ เค เลย
ๆแบบจิก
ก็จะได้แบบ เออ จะได้แบบ sound กระเดื่องแบบ modern รุ่นใหม่อ่า
ๆชาวร็อกอ่ะชาวล็อกชาวล็อก
น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ น่าลองทีเดียว
ไปวีบิทกันดีกว่าพี่คิด
V-Beat แง่หน้าตาจริงหน้าตาเหมือน วี เจ็ด ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
หน้าตาเหมือนเหมือนกันไหม
คล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกันเลยแต่แค่มี clamp สำหรับจับตรงทอมครับแล้วก็
ตัว clamp เนี่ยพี่คิด
เออ
เขาอะตั้งชื่อให้
ว่า
V Clamp
V clamp
หน้าคู่มือบอกเลย
อ่าลองลองลองดูคู่มือ
นี่ไง
ที่เราได้บอกไหมว่าตามตามหลักแล้วเขาให้จับกับอะไรได้บอก
อันนี้น่าจะเป็นทอมครับ
ทอมครับ V-Beat ให้มาสามตัว
น่าจะเป็นไมค์ทอม V Beat อืม
เมื่อกี้ snare กระเดื่องใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้ snare กับกระเดื่องก่อนเลย
ใช่ใช่กระเดื่อง
V อ่า วี เซเว่น เอ็กซ์ กับ V Kick อ่าปกติอ่ะพวก clamp จับทอมอ่ะไอ้ตรงยางเนี้ยมันจะ มีปัญหานะมันจะชอบเปื่อยชอบอะไรเนาะ
ใช่ใช่อันนี้แข็ง
อันนี้ดูดูดีดูดี
ดูดีดู
แล้วก็
แบบแข็งแรง
มันค่อนข้างอิสระเรื่องการหมุนนะครับอย่างเงี้ยฮะสมมุติเราอ่ะจับดีบทอมตรงนี้แต่อยาก miking หน่อยนึงคือหมุนหาตำแหน่ง คือมันหมุนได้เลยนะ มันหมุนได้ซ้ายขวาอิสระมากซ้ายขวาขึ้นลง ให้ V beat มาสามตัว
สามตัว
สามตัว
ผมอะว้าวอยู่อย่างหนึ่ง engineer น่าจะชอบคือ V-Beat กับ V-Kick เนี่ยเขาเรียกว่า voice ตัวรับเสียงข้างในเนี่ยเป็นอลูมิเนียมซึ่งมันแข็งแรงและน้ำหนักเบามากๆเวลาจะพกพาไปไหนเนี่ยคือแบบสะดวกสบาย
อื ม
แบบเบาเลย
อืม โอ้แค่กล่องก็ love แล้วไมค์ overhead ให้มาสองตัวครับส่วนไมค์ hi-hat น่าจะต้องแบบซื้อเพิ่ม
ใช่
จริงเขามีช่องไว้ให้ด้วยนะ ช่องไว้ใส่ hi-hat
ช่องมาให้ใช่แต่แต่ไม่ใส่มาให้
เออก็มี holder ให้มีไมค์พร้อมกับตัว
ใช่
holder อ่าส่วนส่วน วี เจ็ด เอ็กซ์ ก็จะมี holder มาให้ด้วย
พี่คิดข้างหลังคืออะไรครับ นี่
ข้างหลัง
นะ
อ่าที่มีสวิตช์ใช่ไหม
ใช่
กล้องบนเห็นไหมกล้องบนสวิตช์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 อ่าก็คือเป็นอ่าอันแรกเลยอันบนเป็น
อ่า
pad ลบสิบ ดี บี
ครับ
ลบยี่สิบ ดี บี กับศูนย์ดี
ครับ
บี ส่วนอ่าอีกอันนึงเป็น low cut
ครับ
ก็ high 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 แบบ high pass filter นั่นเอง
ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
มี มี low cut แปดสิบเฮิร์ตซ์
ครับ
กับหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็แฟลตปกติเนี่ยครับตรงนี้ฮะ แล้วก็มี บรรดาอะแดปเตอร์ต่างๆครับมีอะไหล่ของ
V Clamp
V-Clamp มีอะไหล่ V-Clamp แล้วก็ตัวแปลง โอ้หยิบยาก มีตัวแปลงอ่าขาไม้อ่า
นี่ครับอ่า
ผมสงสัยมากเลย ทำไมบริษัทไมค์กับขาไมค์เขาไม่คุยกันวะ
อ่ะ
ว่าทำไมต้องมีอะแดปเตอร์เดี๋ยวไมค์บริษัทนี้กูจะทำรูเล็กนะ
เออผมผมก็สงสัย
ไมค์บริษัทนี้กูจะทำรูใหญ่นะ ทำไมไม่คุยกันวะแล้วขาไมค์ก็แบบไอ้เหี้ย
จริง เว้ย
ขาไมค์ที่แบบบริษัทหนึ่งก็จะผลิตแต่หัวใหญ่มา
เออ
แล้วอ้าวไมค์รูเล็กกูหาอะแดปเตอร์ไม่ได้กูทำไง ครบครับผมครบแล้วมีคู่มือสามรุ่น แล้วก็สติกเกอร์แล้วก็ Holder และตัวแปลงต่างๆนะกับกล่องที่สวยงามมาก และดูท่าทางจะทนทานด้วย
แข็งแรงครับ
เอ่อเป็นระดับ flight case เนาะ
ไฟเคสพี่ไฟเคสข้างในคือแบบว่าฟองน้ำนี่คือแบบหนามากแบบ
อืมแล้ว อ๋อ
แน่นจัด
แล้วมีซองกันชื้นมาแทบทุกหลุมไหมนะ
จริงไหมเนี่ย
น่าจะทุกหลุมไหมเนี่ยใช่ไหมส่วนของมันมีไหม
ทุกหลุมทุกหลุมฮะมีมีครับ
จะมีทุกหลุมก็เมาตายเลยเนี่ยฮะ
เออ โอ้ย
คนละหลุ
คนละหลุมกันไม่ใช่ตีกอล์ฟไอ้บ้าไม่ใช่หลุมอย่างนั้น
ม เออโถ่
<laughs> อ่ะ ก็แข็งแรงครับทนทานแล้วก็มีการบุกที่ดีมากฮะ
จริงนะผมอ่ะชอบเพราะว่ามันสะดวกมากแบบสะดวกมากแบบเวลาไปทัวร์นะพี่คิดนะ
อืม ใช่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 เวลาทัวร์
หิ้วไปแต่กระเป๋านะไม่ต้องใส่ซองใส่ซองนะ
อืมเวลาทัวร์บางทีมันต้องแบบวางซ้อนกับคนอื่นอะไรเงี้ย่ไอ้คือเจ้ากล่องเนี่ยผมว่ารอดเลยสบายเลย
อืมใช
อ่ะ เดี๋ยว เรามีเสียงให้ฟังแหละแต่ยังไงเราต้องลองเสียงอยู่แล้วได้มาขนาดนี้แล้วจะใช้เจ้าตัวนี้แหละเจ้าชุดนี้แหละไปอัดเสียงกันเดี๋ยวลองมาฟังกันครับในคลิปรีวิวหน้าลองตามดูครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามช่องบ้าน สอเพชรกันยาด้วยนะครับ
ครับเฮ้ยขอบคุณมาก
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเดี๋ยว
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ของของมึงกดตรงไหน
เจอ กดตรงนี้
อ่ะตรงนี้ใช่ไหมเอออ่ะกูกดตรงนี้
อ่าเออกดกดนี้
ใส่ให้กูด้วยใส่ให้กูด้วย
โอ
ใส่ให้กู้ด้วย
คลิปตัดต่ออย่างเกลียด แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปฟังคลิปกัน
ยายก็มือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย